ที่นี่คือตลาดดอยมูเซอเก่านะคะ ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 37 อยู่ที่ถนน ระหว่าง แม่สอดกับจังหวัดตากนะคะ เป็นตลาดมูเซอเก่า ซึ่งจะอยู่ซ้ายมือนะคะ เลยไปอีกประมาณ1 กิโลจะเป็นตลาดมูเซอใหม่ จะมีของสดจากชาวเขามาจำหน่าย เช่นผัก สดต่างๆ กล้วยไม้ป่า และ อาหารนานาชนิด จะมีประชาชนที่แวะผ่านมาจากจังหวัดตากนะคะ จะแวะซื้อผักสด นำกลับไปที่บ้าน เป็นการช่วยเหลือชาวเขาให้มีอาชีพในการปลูกผักจำหน่าย